อัปเกรดคุณภาพเสียงในการเล่นแบบ Hi-res จากสมาร์ทโฟนตรงเข้า DSP ในรูปแบบ USB Audio สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงใน BMW 520D ใหม่คันนี้ครับ คอนเซปต์ของรถคันนี้เริ่มต้นด้วยการเล่น Hi-res ตรงจากสมาร์ทโฟนบลูทูธอ่ะมันไม่รองรับ Hi-res วิทยุเดิมไม่รองรับ Hi-res แต่นี่คือการเล่นตรงโดยผ่าน USB Audio แล้วใช้ USB Audio Interface เข้าไปที่ DSP amp เลย นี่คือคอนเซปต์ของรถคันนี้ครับ คอนเซปต์คันนี้คือว่าเราต้องการสร้างคุณภาพเสียงใหม่ของรถคันนี้นะครับ แน่นอนครับเรามีการเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นแล้ว แต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือการสร้างเนื้อเสียง character ใหม่ และรูปแบบการเล่นจากไฟล์ภายนอกคือ DSP amp ตัวนี้ครับ เราเลือกใช้ของ Helix ที่ชื่อว่ารุ่นว่า V Twelve นะครับ สามารถขับทั้งระบบจบได้ด้วยตัวเดียวครับ และปลั๊กตรงนี้เป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นที่เป็นเยอรมันเกรดครับผม เพราะว่าเราให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพในการเชื่อมต่อมากๆนะครับ และมันสามารถที่จะ analyze สัญญาณขาออกจากวิทยุให้มาเข้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็มาปรับจูนเสียงใหม่สร้าง character ใหม่ และก็กำลังขับนะครับสู่ลำโพงที่เราเปลี่ยนใหม่ได้เนื้อเสียงที่แตกต่างจากเดิมครับ ตัวนี้เรียกว่า USB Audio Interface นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ติดตั้งอยู่ในตัว DSP Amp นี้ หมายความว่าถ้าเราเล่นสมาร์ทโฟนนี้นะครับโดยปกติแล้วเราเล่นผ่านวิทยุเดิมถูกไหมครับ แต่ว่านี่เรากำลังเล่นผ่านจากตัวนี้แล้วข้ามเลยนะครับ ไม่ผ่านวิทยุเดิมนะครับ ข้ามเลยไปโผล่ที่ DSP Amp นั่นหมายความว่าสัญญาณดิจิตอลของคุณนะครับ จะไป convert ที่นี่เป็นอนาล็อกแค่ขั้นตอนเดียว แล้วออกสู่ลำโพงเลย ซึ่งอันเนี้ยเนื้อเสียงมีความไพเราะและแตกต่างจากการเล่นวิทยุเดิมอย่างมากครับ แต่ว่าอันนี้มีคอนเซ็ปต์พิเศษ เดี๋ยวผมพาชมนะว่าทำงานยังไงนะครับลำโพงตัวนี้ครับเป็นลำโพงตรงรุ่นแบรนด์อิตาลีนะครับที่เป็น high-end สุดๆของ Audison ครับเป็นซีรีส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อ บี เอ็ม โดยเฉพาะครับมีคู่หน้าคู่หลัง center woofer ซ้ายขวาครับ เราจะได้เนื้อเสียงรายละเอียดเสียงที่มีความไพเราะแตกต่างจากดอกลำโพงเดิม แม้คันนี้เป็น Harman Kardon แล้วเนี่ยเรายังเปลี่ยนดอกไปปุ๊บ เนื้อเสียงยังแตกต่างแบบสิ้นเชิงนะครับ ทีนี้เรื่องของเสียงเบสนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับวูฟเฟอร์ใต้เบาะเนี่ยมันสร้างเนื้อเบสได้ประมาณนึงแต่มันไม่ลึกไม่ต่ำคันนี้ได้มีการติดตั้งตัวซับวูฟเฟอร์ที่เป็นแบบตู้สำเร็จของ JL Audio ที่เป็นขนาด สิบ นิ้ว ดอกตรงนี้นะครับเป็นดอกเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Shallow ครับไซส์ตู้เนี่ยไม่ใหญ่ครับแต่ช่วงชักเนี่ยลึก และให้เบสที่ต่ำและแน่นได้ฟังได้มากครับ เดี๋ยวดูครับว่าการใช้งาน USB Audio เป็นยังไงครับ การติดตั้งนะครับทั้งหมดจะดูเข้ารูปเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งสิ้นฉะนั้นภายในคุณไม่รู้เลยครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่า character เนื้อเสียงรายละเอียดแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ อันนี้คือการใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการที่จะ set up และปรับจูนเสียงทั้งหมดก็คือ เราจะมีการเรียกว่าทำส่วนของการกำหนดความถี่ใหม่นะครับคืออันเนี้ยเรากำหนดความถี่ทั้งหมดเนี่ยให้มัน กลมกล่อมกลมกลืนนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันเดิมๆของหน้าจอได้ เช่นระบบเดิมมียังไงเนี่ยมันทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า character หรือเนื้อเสียงรายละเอียดเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้นี่คือสิ่งที่เราจะทำขึ้นมาคือรูปแบบ USB Audio นะครับ ทีนี้ผมกำลังทำสิ่งนี้ก่อนนะครับให้ดูว่าโดยพื้นฐานแล้วรถคันนี้ใช้ Wireless CarPlay อันนี้คือพื้นฐานมากนะครับ ทุกคนก็ใช้อยู่แล้วเป็น Wireless CarPlay กดควบคุมจากจอหน้าได้เลย อันนี้พื้นฐาน แต่คุณจะรู้ว่าถ้าเกิดคนเล่นเครื่องเสียงรู้ว่า Wireless CarPlay จะไม่รองรับ Hi-res หรือ Quality ที่เป็น Lossless นะครับ เพราะ Wireless CarPlay เนี่ยมันเป็นเหมือน codec แบบ Bluetooth ฉะนั้นคุณภาพเสียงมันก็จะ drop ลงหรือน้อยลง ซึ่งอันนี้บางคนก็โอเคนะครับด้วย system แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าแบบอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเดิม ก็เลยบอกว่าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมา นี่ครับ อันนี้คือสาย USB Audio นะครับ อย่างอันนี้ผมเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ก็คือเป็น ยู เอส บี C ก็แค่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบไปจึ้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ก็คือสังเกตว่าตอนนี้ผมไม่ได้เล่นผ่านคำว่า CarPlay นะครับ ผมผ่านคำว่า เอช ดี Audio USB Interface อันนี้มันสามารถรับรองรับความถี่ถึง สามสิบสอง บิตที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คุณเล่นไฟล์อะไรก็ได้ใน Hi-res ทั้งหมดเนี่ยจะออกตรงไปเลยครับ เข้าสู่แอมไม่ได้ผ่านเขา ทีนี้คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับ ผมยกอย่างก่อน ปกติ CarPlay ให้ผมเล่นแบบนี้นะครับ ผมยังผ่านวิทยุเดิม ผมลอง play เล่นๆนะ volume เนี่ยมีผล เห็นไหมอันนี้มีผลนะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดผมลองกลับมานี้ อ่า สังเกต volume นี้มีผล เนี่ยไม่มีผลเลย เพราะว่าเราไม่เล่นผ่านวิทยุแล้วครับ เราตรงไป ถือว่าตรงนี้เราใช้ volume ของ iPhone ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีทำ controller พิเศษขึ้นมาให้ลูกค้าครับ ก็คือเอาไว้ปรับเป็น gain ของแอมโดยเฉพาะต่างหาก ทำให้แบบที่มัน linear กว่านี้นะครับ ก็สามารถทำได้ เนี่ย อันนี้จะได้เสียงที่ดีกว่า แล้วเรายังสามารถกดควบคุมได้ ก็คือเราไม่สูญเสียความสามารถในการใช้ Wireless CarPlay แต่เราแค่กำหนดให้ตัวสัญญาณเสียงเนี่ยออกทางด้าน USB Audio ทั้งหมด ฉะนั้นเรายังสามารถใช้แผนที่นำทาง ใช้ฟังเพลง Control Play เปลี่ยน track ได้หมดปกติอย่างนี้นะครับ เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ในการที่เราอยากได้ความสามารถบนรถยนต์ แต่เราได้เสียงที่เหนือกว่าที่เป็น standard ทำได้ในรูปแบบนี้ครับ ทีนี้เรื่องของความบันเทิงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการดู YouTube กับจอเดิม ซึ่ง standard ทำไม่ได้นะครับ อันนี้เราต่อตัวกล่อง CarPlay Box รุ่นที่เป็นเวอร์ชันของ BMW ครับ ต่อนี้เสียบสายเสร็จปุ๊บ มันจะเชื่อมต่อเป็นไร้สายเข้าไป นี่คือจอเดิมนะครับ ถ้าเกิดเรากดมานี่คือจอเดิมเลยเห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้รื้อจอนะ แค่เสียบตัวกล่องนี้เข้าไป ก็สามารถใช้ CarPlay ที่เป็นลักษณะแบบจอ Android ได้ ก็จะมีพวก Play Store Application ต่างๆ เช่น YouTube เนี่ย เราสามารถกดได้เลยนะครับ อยากดูอันไหนก็กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายดู สมมติผมเอาอันนี้กันเมื่อกี้อันนี้ปุ๊บอยากได้อันนี้ก็แตะจบแล้ว ปกตินะครับ เราสามารถเข้าแอปอื่นได้นะ เช่นบางทีเราอยากจะไปใช้แผนที่นำทางก็สามารถทำได้ นี่คือการควบคุมโดยที่ผมไม่ได้เอามือถือมาเชื่อมต่อในรูปแบบของ CarPlay ปกติครับทำงานผ่านกล่องตัวนี้อย่างที่เนี่ยแผนที่ก็พร้อมใช้งานนะครับ เรียกว่าตัวนี้ให้ความสะดวกสบายเรื่องความบันเทิงแน่นอนครับ และนี่การอัปเกรดคุณภาพเสียงและความบันเทิงใน BMW ครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ บี เอ็ม ซีรีส์ไหนก็แล้วแต่คอนเซปต์นี้สามารถสร้างได้แน่นอนทั้งลำโพงตรงรุ่น การใช้ DSP amp รุ่นใหม่นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการใช้ไฟล์ Hi-res จากสมาร์ทโฟนตรงเข้าไปรูปแบบ USB Audio ไม่ว่าคอนเซปต์โซลูชันการสร้างของคุณจะไปสุดขั้นไหนที่เรามีทุกโซลูชันที่ตอบโจทย์คุณแน่แต่ที่สำคัญคือเราจะคัดของครับ ว่าอันไหนเจ๋งสุดดีสุดสำหรับคุณ แล้วเราจะบอกว่าอันเนี้ยมันต้องใส่จริงๆ และของคุณเนี่ยจะคุ้มค่าเม็ดเงินที่ติดตั้งไปครับ ที่เรามีทั้ง Benz บี เอ็ม Porsche แบบตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดอยากได้แบบไหนก็ให้แวะมาหาเราครับ ร้านเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ